มาครับวันนี้มารีวิวเจ้า chaly คันสวยๆนี้นะครับ เป็นรถที่ประกอบใหม่ขึ้นมาทั้งคันนะครับ คันนี้อะไหล่ใหม่เบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ ย้ำว่าเบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ น็อตทุกตัวก็เบิกใหม่นะครับ ตัว ถังที่ทำใบก็จะเป็นเฟรมของ รถรุ่นเก่าหรือเอามาบิ้วใหม่ทั้งคันทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ หรือทำสีใหม่ เป็นงานสีเทาแลมโบนะครับ สวยใสมากครับ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดแต่ละชิ้นเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ มันเป็นรถประกอบใหม่ทั้งคัน ก็เลยดูไม่มีตำหนิแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เครื่องเป็นตัวเลฟานนะครับตอนนี้เป็นร้อยสิบออโต้ ขับสนุกครับ ขับมันกว่าตัวคลัตช์มือซะอีก เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้มีโมไม่มีทำไส้ ชุดเบรกนะครับดิดหน้า สวยๆนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นของใหม่ทุกชิ้นนะครับ ยางเป็นพวกมิชลินนะครับ ใสๆเลยนะครับ เครื่องสวยใส เบิกใหม่จากบริษัทเลยนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ คลีนคลีนเลยครับ สวยมาก ตัวจริงสวยน่ารักนะครับ ย้อนแสงย้อนแสงนิดนึง สวยๆครับผม คันนี้มีใบ คุมเครื่องมานะครับเป็น อีวอย นะครับคันนี้ ท่านใดสนใจขายอยู่นะครับ ราคารวมส่งทั่วประเทศอยู่ที่ หกหมื่น ถ้วนนะครับ เน้นย้ำว่ารถทำใหม่นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ สีเทาแลมโบ วิ่งได้ยาวๆเลยนะครับ ชุดหลังตอนนี้ยกขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับ ทำที่แรกมันต่ำเกินนะครับ แต่ถ้าเอาออกสวยมากครับ จะอยู่ในทรงของเขาที่เตี้ยสวยมาก แต่อันนี้คือทำวิ่งใช้งานนิดนึง แต่ถ้าอยากรอๆก็เอาตัวโหลด เอาตัวยกออกเลยนะครับ โคตรสวยเลยครับ แต่เวลาเข้าโค้งด้านขวานะครับ ห้ามเบรกท้ายนะครับ ถ้าเบรกด้านหลังพักเท้า เอ้ย ไอตัวด้านเบรกมันจะติดพื้นนะครับ พอมันเตี้ยครับ เตี้ยมากเลย เท้าออก ทรงนี้ก็สวยน่ารักอยู่นะครับ เครื่องวิ่งดีมากครับ เบรกเอาอยู่ วิ่งโคตรดีครับ เกียร์ออโต้ เป็นออโต้ที่มารุ่นใหม่เลยครับ ทำงานเหมือนกับเครื่องพวกรถเก๋งเลย ขับดีครับสนุกครับ มาฟังเสียงท่อนะครับ ผมสตาร์ทนะครับ โอเค ท่อผ่าเล็กน้อย เครื่องเงียบมากครับ เครื่องป้ายแดงเลยครับ เบิ้ลได้เล็กน้อยนะครับ กลัวว่ามันจะวิ่งออก โอ้โห เครื่องเย็นครับ เครื่องเย็นอืม ไม่กล้าเบิ้ลเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะพุ่งครับ เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ รถผมอยู่สงขลานะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ราคา หกหมื่น บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศครับผม สนใจทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาคุยได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ